Furiosa เรามาไกลไปแล้ว Furiosa พวกมันจับ Furiosa ไป
นับแต่นั้นโลกของข้าเปลี่ยนไปตลอดกาล แม่ของข้าคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และมันเอาทุกอย่างไปจากข้า
แล้วคนนี้คือใครกัน
เธอมาจากดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ นี่คือชะตากำหนดเรา
วัยเด็กของข้า แม่ข้า ข้าต้องทวงคืน ข้าจะเอามันคืน ไม่ว่าลูกจะต้องทำอะไร ไม่ว่ามันจะยาวนาน สัญญานะว่าจะกลับบ้านให้ได้ สัญญา ปกป้องดินแดนของเรา
แกจะไปไหนเหรอ อย่าหวังสูงนักเลย เพราะพวกแกไม่มีหวังหรอก
ถ้าเจอข้าเอามันตายแน่
มันจะมีสงครามเสมอ แต่เพื่อที่จะกลับบ้าน Furiosa ต้องสู้ยิบตา
จำข้าได้ไหม?